ไกจะบอกนะคะว่าการสวดมนต์นะคะ หลายคนสวดมนต์มาเป็นปีๆก็ทำไมไม่เห็นผล หลายคนสวดมนต์แค่เจ็ดวันชีวิตทำไมเขาถึงเปลี่ยน วันนี้ให้คุณมองภาพดูว่าคุณเป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่บางต้นเนี่ยแค่ใช้ละอองน้ำฝอยๆ ต้นมันก็ออกดอกออกผลงดงาม แต่บางต้นเนี่ยต้องใช้สายยางต่อให้พื้นมันแฉะ กว่ามันจะออกดอกออกผลดังนั้น ชีวิตคนเราใช้บุญไม่เท่ากัน ชีวิตคนเราเกิดมามีบุญไม่เท่ากัน ดังนั้นการปฏิบัติก็จะไม่เท่ากัน อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วจากวินาทีนี้เป็นต้นไปให้เราทำตัวเองให้ดีที่สุด บอกตัวเองว่าชีวิตฉัน ฉันคือผู้สร้างชีวิต ฉันประสบความสำเร็จกับชีวิตของฉันมากมาย ฉันมีพลังในการดำเนินชีวิต แม้ว่าวันนี้ฉันจะร้องไห้ เหนื่อยหน่าย ท้อแท้หมดหวัง แต่เราก็ต้องมีสติเพื่อลุกขึ้นสู้ ถ้าเรามีสติลุกขึ้นสู้ เราจะผ่านปัญหาได้ไปหลายๆอย่าง แต่ถ้าวันนี้คุณยังจมกับปัญหา ยังจมกับเรื่องราวแย่ๆ ยังไม่มีสติ ยังลุกขึ้นไม่ได้ ปัญหา สอง สาม สี่ ห้า หก ตามคุณมาเหมือนกับระเบิด เอ็ม สิบหก แน่นอน ไก่กล้าฟันธง แต่ถ้าคุณมีสติลุกขึ้น พร้อมสู้ พร้อมรบกับปัญหา คุณจะไม่มีคำว่าปัญหารุมเร้าแน่นอน วันนี้มีสติกับทุกเรื่องราว มีสติกับทุกปัญหาให้ได้ แล้วคุณจะผ่านไปได้ได้อย่างง่ายๆ ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่ชูวิทย์ ถ้าเป็นอาจารย์อื่น ผมไม่เคยนั่งดูหรือฟังนานเท่าอาจารย์เลยสาธุค่ะ จริงนะคะทุกคน ไก่กล้าการันตี ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของคุณ เปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ ความสำเร็จ ความมั่งมี ความสุขอ่ะ มันไม่ไปไหน แต่ถ้าคุณจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับอดีต จมอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ ที่มันไปแก้ไขไม่ได้ คุณก็จะจมอยู่แบบนี้ ตื่นค่ะ ลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นสู้แล้วลุกกลับมามีพลังเหมือนเดิม เมื่อก่อนเรายังเคยผ่านจุดจุดแย่ๆมาได้ แล้วทำไมวันนี้เราผ่านจุดแย่ไม่ได้ ถามตัวเองสักนิด ถ้าวันนี้เรายังอยากเห็นตัวเองมีความสุข อยากเห็นตัวเองก้าวผ่านปัญหา มีสติให้ไวค่ะ มีสติค่ะ การดูดวงคือการพยากรณ์ชีวิต เป็นหรือไม่เป็นเราก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราจะให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนเนี่ย เราต้องปรับตัวเองค่ะ โอ้โห มีแต่คนแย่ๆ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคลิปไปรีรันนะ เดี๋ยวจะตัดคลิป ใครที่มีปัญหา ใครที่มีเรื่องราวแย่ๆ จากนี้เป็นต้นไป ขอบคุณคุณเปิ้ลมากค่ะ ใครจากนี้เป็นต้นไป ฟังนะคะ ให้เราเนี่ย ตั้งสติค่ะ ถ้าเรามีสติเรื่องราวแย่ๆจะไม่มี อดทน ลุกขึ้นสู้ ไม่มีหรอกปัญหา ปัญหาทุกอย่างมันกลัวความสู้ค่ะ ปัญหาทุกอย่างมันกลัวความสู้ค่ะ ใจคุณสู้หรือเปล่า ถ้าใจคุณสู้ คุณก็รอด ใจคุณกระจอก คุณก็แย่ นะ วันนี้แกจะไปสวดมนต์แล้ว อย่าเหนื่อย อย่าท้อ ชีวิตแย่ ความคิดแย่ อะไรมันก็แย่เข้ามา ใช่ เราต้องปล่อยวาง แล้วลุกขึ้นสู้ ปล่อยวาง ลุกขึ้นสู้ ทุกคนมีปัญหากันหมด ใช่ การคิดบวกเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราไม่ทุกข์กับปัญหา ใช่ค่ะ คิดบวกแล้วต้องเราต้องลงมือทำด้วย ลงมือแก้ไขปัญหา ลงมือสู้ อย่าเหนื่อย อย่าท้อ อย่าให้มารมาทดสอบ อย่าให้มารมากดเรา อย่าให้เจ้ากรรมนายเวรมากดเรา เราต้องมีสติลุกขึ้นสู้และลงมือทำ ปัญหาทุกๆปัญหามันกลัวการแก้ไขค่ะ ปัญหาทุกๆปัญหามันกลัวสติค่ะ ปัญหาทุกๆปัญหากลัวสติ